สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยพร้อมใช้งานมาฝากครับ มือเดียวป้ายแดงกับ Altis ปี สองพันห้า นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ ราคานี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้ครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ คันนี้ราคา เจรจาต่อรองกันได้ครับ รถเคยติดแก๊สนะครับ ติด สอง ปีนะครับ ถอดออกแต่ไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าถึงจะติดแก๊สสำหรับ Altis ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นปึกครับ ยางใหม่ลองชมเช็คดูได้ครับ ราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหารถราคาแสนต้นใช้งานนะครับ Altis นี่แหละครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันห้า นะครับ รถสวยสภาพเดิมบางไม่มีชนหนักอัดต่อครับ ลองชมดูได้ครับ คันนี้การันตีให้เลยครับว่าสวยจริงครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ หนึ่งจุดหก Auto Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ ชมเช็คดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านเน้นหาใช้งานนะครับ คันนี้ใหม่มากครับ ภายในงามๆเลยครับ ชมเช็ครีบตัดสินใจนะครับ รถอยู่ที่มินบุรีนะครับ ใครที่ชอบนะครับ รีบโทรมาเลยนะครับ การันตีการจัดส่งให้นะครับ รับรองว่าถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ ลองชมเช็คนะครับ สวยสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สดได้ผ่อนได้ครับ เครดิตดีรอรับรถเลยครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ ห้า ปีขึ้นอยู่กับจะผ่อนกี่ปีนะครับ ห้า ปี สี่ ปีก็ได้ครับ ดูภายในนะครับ งามขนาดนี้ระบบไฟฟ้า ทุกจุดใช้งานได้ปกติสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในเรียกว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ รถมือเดียวนะครับ เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกแล้วไม่แจ้งลงเล่มนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าราคานี้สภาพนี้สำหรับ Altis จะติดแก๊สหรือถอดแก๊สไม่ต้องกังวลครับ แม้กระทั่งรถ แท็กซี่ปลดป้ายครับ เขาก็ติดแก๊สเขาก็ยังเอามาใช้กันนะครับ ถอดออกแล้วก็มีครับ คันนี้เช็คมาให้เรียบร้อยสมบูรณ์ครับ รถบ้านแท้ แจ้ง ตรงแจ้งชัด จัดว่าดีจัดว่างามปี สองพันห้า ครับ รีบตัดสินใจนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูภายในนะครับ เป็น หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ ตอนนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ เช็คชมดูได้ครับ หน้าสวยหลังสวยไม่มีชนหนักสีสันเงาฉ่ำรอบคัน รีบตัดสินใจนะครับ ราคานี้รถอยู่ที่มินบุรีนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ สำหรับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายดูแลไม่ยากไม่แพง ใช้กันอีก ห้า ปี สิบ ปีก็ยังใช้ได้ครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดง สภาพสวยมากๆ ต้องบอกอย่างนี้ครับ สมาชิกที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะสดจะผ่อนนะครับ รีบตัดสินใจโทรเจรจาครับ มัดจำได้รีบมัดจำครับ ถ้าไม่มัดจำจะไม่อยู่นะครับ ผมการันตีการจัดส่งให้ได้ครับ คันนี้สวยเดียนเดิมบางมากๆครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ได้เปรียบแน่นอน ใครอยู่ไกลคันนี้ผมจะดูแลให้เป็นพิเศษครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับ ขึ้นสไลด์ไปเลยครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ คันนี้ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ รถงามๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ต้องรีบตัดสินใจหน่อยนะครับ รถดีสภาพดีซื้อได้เลยครับ เนียนๆ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอคืนเงิน สอง เท่าครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ